สวัสดีครับเด็กพี่อาร์นะครับแล้วนี้เราก็อยู่ในเกม Stick War Legacy ภารกิจที่ 289 และ 290 นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูภารกิจที่ 289 กันก่อน ภารกิจที่ 289 ทำลายรูปปั้นศัตรูเจอกับ tier 2 Undead Chief นะครับ แล้วก็จะเจอกับ wave ของซอมบี้นะครับ 3 นาที อ๋อ ก็คือมี wave เสริมนะมี wave ซอมบี้มาเสริม แล้วก็มี barricade กั้นกลาง control unit ได้ทุกรูปแบบ เล่นแบบไม่อัพไม่ซื้อไม่สกินก่อนถ้าแพ้ก็เดี๋ยวค่อยอัพนะครับ โอเค ลุยกันเลยทำลายรูปปั้นศัตรูครับผมเอามี barricade กั้นกลางก็เราก็อันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เก็บแร่กันก่อนเอาเป็นจอมเวทออกมานะครับ เพราะเราสามารถที่จะบึ้มทะลุรัวได้ ฝั่งเขาโอ้โหฝั่งเขามากันแล้วครับ มี wave ของ dead มาก่อน dead มากัน1ตัว2ละมา2ละนี่เขาก็มากันเร็วเหลือเกินนะครับทางฝั่งเราก็ stick war เก็บแร่ครับ เราต้องทำการสร้างจอมเวทออกมาให้ได้นะครับ โดยใช้เงิน 1,200 เหรียญทองนั่นเอง ตอนนี้ก็เก็บแร่กันไปก่อน โอ้เขามากันแล้วครับผมพี่ก็มากันอย่างไว มากันทำไมไวนักหนา เราเอาซอฟต์บาทไปจู้ก่อนดีกว่าครับ ได้ไหมเนี่ย โอ้โห มากันเยอะ เอ้ย จะไหวไหมเนี่ยพี่ยังมีความรู้สึกว่าอาจจะไม่ไหวก็ได้นะ กลับบ้านกันไปก่อนแล้วกันครับ โอ้โห มากันเยอะ มากันแยะครับ dead มาแบบเบิ่มเบิ่มสู้ยังไงครับแบบนี้ เก็บแร่ก่อนครับ อย่าเพิ่งโอ้ตายเลยครับผม เก็บแร่อะไรครับ เอา castle อาชิดอน เอ้ย เอาอาชิดอนเขาให้ตายก่อนดีกว่ามั้ง ตายกันไหมครับผม เออ ตายกันไปบ้าง มันก็เกิดมาเป็นผีพิษไงพอตายนะครับ เอาล่ะทีนี้กลับบ้านไม่ให้หมด บึ้มดีกว่า เอาจอมเวทสิ จอมเวทอยู่ไหนครับ ไปเดาคนเก็บแร่ออกมากดผิด จอมเวทอยู่นี่ บึ้บเข้าไปก่อน โอ้โห มากันขนาดนี้ เอาอะไรไปสู้ เดี๋ยวก่อน โอ้โหมากันอย่างเยอะครับ เรียบร้อยครับผม เรานะเสร็จไปแล้ว ไม่ได้แล้วครับ ไม่ได้ละ ไม่ได้ละ เอาอะไรไปสู้เขาดี อยากเล่นสายฟ้าไม่ได้เล่นมานานแล้วอะนี่ก็คือ skin สายฟ้า vs skin กระดูกใช่ไหม อัพอะไรดี อัพไปทางไอ้นี้ดีกว่าครับ นี่ อัพไปทางเก็บแร่ครับ เอาเงินออกมาก่อน แล้วก็เอา magic cube ด้วยอะหน่อยนึง เราน่าจะรีดเงินออกมาได้ไวพอสมควรนะครับ ในการที่จะสู้กับเขา เราต้องรีบเอา unit เบิ่มๆของเราออกมา พี่อาร์มน่าจะเอาคนยักษ์ออกมาก่อน ดูว่าเงินจะทันไหม แต่ว่าเราอัพมาเนาะ ถ้าเราอัพมาเนี่ยมันก็จะทำให้เราเก็บแร่ไวขึ้น แบบเห็นได้ชัด โอ้โห ไวมาก แป๊บเดียวตัง555 552 แล้วก็มีคนเก็บแร่8คนแล้วด้วยนะครับ เอาล่ะเป้าหมายเราก็คือคนยักษ์แหละ ไม่ต้องอะไรมากมาย คนยักษ์อย่างเดียวครับ มีคนยักษ์ก็เพียงพอแล้ว กระทืบทีหนึ่งนี่ให้ทะลุทะลวงไปเลย ฟ้าผ่าเปรี้ยงผ่าเปรี้ยงกันเลยทีเดียว ฝั่งนู้นน่าจะมาตีบ้านเราแล้วมั้ง ถ้าพยายามเดาไม่ผิด เออมากันแล้วครับ เริ่มตีกันละ ปล่อยเขาตีไปครับ เขาอยากก็ตีก็ตีไป เราไม่ห้ามหรอก ขอยักษ์มาก่อนเถอะ แล้วจะรู้ว่าเราโหดแค่ไหน ยักษ์จอมเวทประมาณนี้ก็สายฟ้าไม่มีวันแพ้ มาแล้วครับ คนยักษ์ไม่ได้อัพด้วยโทรลืม เฮ้ยจอมเวทมา จริงๆเราน่าจะเอา point สุดท้ายเนาะ อีกหนึ่งแต้มที่เหลือมาอัพคนยักษ์นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะยังไงกันต่อนะฝั่งโน้นกำลังตีบ้านอย่างสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ ปริปริปริยัง ถึงกับกระเด็นกันกลับกันไปเลยทีเดียว เอาล่ะทีนี้เรากลับบ้านครับเดี๋ยวเอาจอเวทมาอีกหนึ่งคนยักษ์ยืนอยู่หน้าบ้าน หรือไม่ก็เอาคนยักษ์มาอีกคนหนึ่งก็ได้นะถ้าตังพอนะครับไม่พอครับผมไม่พอก็ไม่เป็นไรปิ้งเปี้ยง เปรี้ยงเปรี้ยงกระทืบพื้นหนึ่งที เปรี้ยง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 โอ้โห ทะลุทะลวง รอเงินขึ้นอีกนิดหนึ่งครับเงินขึ้นอีกทีหนึ่งเราจะเอาคนยักษ์ออกมาอีกหนึ่งคน แค่นี้เราก็สามารถที่จะตั้งรับได้แบบสบายใจโอเคคนยักษ์มาตั้งรับแบบสบายใจครับตอนนี้ที่โจมตีเราก็มีอยู่น่ากลัวน่ากลัวก็มีแค่ อาชิดอนทีนี้กระทืบพื้นหนึ่งทีปริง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  ถึงก็ตายกันเลยทีเดียวยักษ์อีกคนนึงเมื่อไหร่จะมาครับผมไอ้ยักษ์คนนี้เราจะแย่แล้วนะครับ เปรี้ยงโอ้โหทีโอ้โห เจอคนยักษ์สายฟ้าเข้าไปมันจะโหดมันจะร้ายมันจะเลวอะไรกันขนาดนั้น Chain Lightning หนึ่งทีกระทืบพื้นอีกหนึ่งที เปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงโอเค จอเวทมาแล้วนะครับไปเอานักนูดีกว่าครับฟลืชหายโอเคทีนี้มันจะโผล่ขึ้นมาเป็นผีพิษ พิษใช่ไหมเอาไม่โดน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่โดนไม่เป็นไรโดนสักทีสิกระทืบพื้นหนึ่งทีจะได้จบๆกันไปปริงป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 ิงหายทั้งแผนที่หายทั้งฉากทำไมมันเยอะกันเหลือเกินครับฝั่งนู้นเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะ เราก็จะแย่เหมือนกันครับตอนนี้เราพยายามผลักดันเขากลับไป เขาก็ไม่กลับสักทีเนาะ กลับไปได้สักทีเอายักษ์มาอีกหนึ่งคนสำรองไว้เอาละครับทีนี้ได้เวลาหวดหน้าด้วย การกระทืบพื้นโอ้โหกระเด้งกระดอนหวดเข้าไปหนึ่งทีตายสามอีกหนึ่งทีทิ้งท้าย นั่นแหละโคตรคุ้มมันบุกกันมาอีกแล้วพี่จะบุกอะไรกันมานักหนาครับผมกระทืบพื้นหนึ่งทีปื้ชหายทั้งแผนที่นี่เราจะใช้แค่ยักษ์กับจอมเวทเหรอใช่เราจะใช้แค่ยักษ์กับจอมเวท เราขี้เกียจเรียก unit อื่นมาแล้ว เราจะ กระทืบพื้นแบบโหดๆโอ้โหยักษ์เราตายไปอีกหนึ่งแล้วครับภารกิจนี้ยักษ์เราตายไปเยอะมากแสดงให้เห็นว่ามันไม่ใช่ภารกิจธรรมดา Chain Lightning มันโกง เกาะสายฟ้าคือเกาะโกง โกงสุดๆข้างหลังข้างหลังเอาให้ถึงเอาให้ถึง นักธนูถึงครับผมถึง เราอยู่ตรงนี้ก็ได้ยักษ์ตัวนี้ก็ใกล้ตายแล้วนะครับ กระทืบพื้นหนึ่งที่ ถือ เปรี้ยงเลยเดี๋ยวเราไปเฝ้าหน้าบ้านเลยใครมันผ่านไปผ่านมาหวดหน้าไปก่อนหวดมันคาบ้านแบบนี้แหละ หวดคาบ้านและคาบ้านกระทืบพื้นหนึ่งที ปึ้ม เรานะปึ้มตายไปแล้วโถ Chain Lightning โหเครื่องกระตุกเลยทีเดียว เฮ้ยถอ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 ยโอ้บ้านแตกพอดีเมื่อกี้เห็นซอมบี้มันออกมามากมายมหาศาลบานไทยเลยพวกนาย stack ซอมบี้กันเหรอเพื่อนต่อไปเป็นภารกิจที่290นะครับภารกิจที่290เอาชีวิตรอดนะครับเจอกับ Sickle Ward และ Sickle Bear อะไรคือ Sickle Bear ครับเล่นแบบ deathmatch สร้างได้ทันทีที่ชูและทยอยกำลังมาแล้วก็คำนวณ unit ได้ทุกรูปแบบ เล่นแบบไม่อัพไม่ซื้อไม่สกินก่อนนะครับอะไรคือ มันชื่ออะไรนะ Sickle Bear อะไรคือ Sickle Bear ครับไม่เข้าใจ เราเอาอะไรสู้ดีก็คงเป็นจอมเวทนะครับเหมือนเดิมไม่อัพไม่ซื้อไม่สกินจอมเวทนี่สำคัญมากเลย การที่เรามีจอมเวทก็เท่ากับว่าช่วยได้เยอะนะครับเพราะโจมตีทีละ3 unit เป็นวงกว้างตอนนี้ก็เก็บแร่ไปก่อนครับจอมเวทอะไรครับแล้วเมื่อไหร่อาเทยอยกับคิชูจะมาครับจะรอให้เราโดนโจมตีก่อนหรืออย่างไรมาแล้วครับผม Sickle Ward กลับบ้านครับก็น่าจะเอาจอมเวทรับศึกได้อยู่มั้ง จอมเวทเราอยู่ไหนครับมาแล้วครับจอมเวทอยู่นี่ครับ โอ้โหตีแรงมาก บูสหายไปก่อน ไหนอาเทยอยคิชู โมหรือเปล่าว่าจะมาช่วยเขาอาจจะโมนะครับแต่เราก็เชื่อนะครับ ว่าเขาจะมาช่วยเราก็จะไปตั้งรับไกลๆหน่อย ให้คนเก็บแร่ได้เก็บแร่บ้างครับไม่ได้เก็บเลยมันจะแย่โอ้โหพี่เขากระโดดหวดกระโดดตี โอ้โห หายอย่างไว อือหือ อือหืออือหือ อือหือจุกอือหืออือหือโอเครู้แล้วจะสู้ยังไงขอเริ่มใหม่มันมีวิธีสู้อยู่ครับ Sickle Ward Sickle บง Sickle Bear อะไรพวกนี้ขอให้มาเถอะแล้วก็พยายามเก็บแร่ได้เยอะๆมาแต่ Sickle Ward ใช่ไหมเราจะใช้วิธีจุกนี่แหละเราก็อยู่อย่างนี้แหละครับมันก็จะเป็นภารกิจน่าเบื่อนิดหน่อย แต่พอเรามี unit เยอะๆมีนักธนูแบบเยอะๆเบิ่มๆเนี่ยเราก็น่าจะสามารถชนะได้แบบง่ายดาย โอ้โหมากันอีกแล้วเขาจะมาอีก5นะครับ5บวก3ก็เป็น8เนาะเรามีนักธนูกี่คนเราก็ไม่รู้ตอนนี้พี่อาร์มมีคนเก็บแร่8ซอสวาด1นะครับก็จะเป็น9ก็มีนักธนู9คนเนาะลองเอานักธนูมายิงเขาดีกว่านะครับยิงต่อๆมันบ้างครับนี่ไงยิงต่อๆยิงต่อๆ เออนั่นแหละชึบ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 เออนั่นนะครับโดนบ้างไม่โดนบ้างก็ยิงไปเถอะครับไหวไหมเนี่ยเราเนี่ยจะไหวไหมไอตัวจุกนี่ห้ามตายเด็ดขาดนะครับตัวเราเนี่ยฝั่งเขานี่ไม่มีตายกันเลยเหรอฮะ โอเคตายหนึ่งเยี่ยมตายหนึ่งคือดีโอ้โหคราวนี้มากันอีกพึบอย่านะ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 อย่าไปหาเพื่อนเราอย่าไปหาเพื่อนเรามันไปหาเพื่อนเราแล้วครับ โอเคแต่เพื่อนเรายังยืนอยู่ได้ ชึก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 โอเคตายตายกันไป นักธนูเราจะมีเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเราก็สามารถสร้างได้เรื่อยๆคนเก็บแร่เราเก็บแร่ได้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนึกสภาพถ้าเกิดเราใช้เป็นจอมเวทแบบเบิ่มๆเนาะเยอะๆจอมเวทไม่น่าจะยิงทันนะครับเพราะมาทีละ5-6ตัว7 8 9ตัว เออนั่นแหละตายตายกันไปตายตายกันบ้างเหอะ ขอร้องโอเคหลังๆนี่ตายบ่อยนะเนี่ยกว่าเขาจะมาเวฟถัดไปเราก็สร้างธนูได้มากมายโอเคครับผม เออนั่นแหละเยี่ยม ชืบหายโอเคโอ้ไม่หายครับมากันอีกเบิ่มๆครับผมไม่เป็นไรใช้วิธีเดิมตอนนี้เรามีนักธนูอยู่ประมาณกี่คนเนี่ย unit มัน30ใช่ไหม เฮ้ยเข้าไปหาเพื่อนเรา โอเค เฮ้ยเดี๋ยวอย่าหลุดอย่าหลุด อย่าทำนักธนูเราโอ้โหเราก็ตายไปเหมือนกันเดี๋ยวก่อนเอาซอสบาดออกมาก่อนครับผิดแผนไปหมดคนเก็บแร่8ซอสวาด1ก็คือ9นักธนูก็คือมีอยู่18คน เฮ้ยโอ้โหคิดชูและเทยอสมาครับผมขอบคุณมาก ถ้าคิดชูมาก็น่าจะสามารถที่จะโจมตีเขาได้ ตายได้แบบไวมากขึ้นนะครับ นี่ขนาดเจ้า Sickle Ward พวกนี้เขาไม่ได้กันเลยนะ มันไม่ได้กดกันเลยนะครับเนี่ย ก็ยังสามารถที่จะโจมตีพวกเราตายได้ขนาดนี้นะครับโอ้โหมากันแล้วครับผมมากันแบบเบิ่มๆครับฝั่งนู้นครับ ตามเรามานี่ตามเรามานั่นแหละ อะไรสู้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  กอทงกอทองครับผม มีเมอร์ลิกมาด้วยครับ ไหนไม่เห็นมีบอกนี่ว่าเมอร์ลิกจะมาครับแต่เมอร์ลิกก็มา เฮ้ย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 โอเคมีคิชูคอยยิงให้เราไม่ต้องอะไรมาก ไม่ต้องอะไรมากอาเทยอสกันอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไร อาเทยอสกันอย่างเดียว นั่นแหละ ฮีมกันเอาตายไปแล้วหนึ่งครับผม โชโอเค ชึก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 โอ้โหตายกันไปหมด โหมากันเยอะจัดไม่ไหวเหรอเนี่ยอ่ะเดี๋ยวพยายามอัพสู้ดีกว่าไม่ต้องอัพอะไรมากนี่แหละแค่นี้ก็พอละเราใช้แค่นี้ใช่ไหมล่ะแล้วก็อ่ะหมวกครับมากันแค่นี้ก็ลุยกันแค่นี้ก่อนครับแรกๆมันจะยังไม่เท่าไหร่หลังๆนี้มันจะมากันแบบโหดมาก เราต้องรีบๆสแปมนักธนูมาเยอะๆค่อยๆยิงตั้งแต่ตรงนี้เลยครับนักธนูเราก็ยิงไม่ค่อยจะโดนเท่าไหร่นะอ๋อแต่คราวนี้เรายิง34 damage แล้วนะครับใช่ไหมโดนหลัง34เนาะโดนหน้า17นะครับ แต่ถ้าโดนหัวก็จะเจ็บขึ้นไปมากกว่านั้นนิดหน่อย เยี่ยมตายเป็นหนึ่งก่อน โอเคถอยไปก่อนเรารวบก่อนครับต้องไม่ประมาทนะครับถึงแม้ว่าเราจะทำให้ซอสวัดวิ่งเร็วแล้วก็ตามแต่การโดนโจมตีเพียงชุดเดียวเราก็อาจจะตายได้เลยนะ ค่อยๆตายกันไปก่อน เน้นๆโอ้โหเยี่ยมสุดยอด เว็บถัดไปมาได้หรือยังเราพร้อมมาก อยู่กันแบบตรงนี้แหละครับอยู่กันตรงนี้เลยแถวๆนี้เลยโอเคด้วยความที่แบบว่าเรามีนักธนูเยอะนะครับ อย่างน้อยก็เยอะมากพอที่จะทำลายเขา ล้างบางเขาภายในชุดเดียวรวบหายแบบนี้ยังไม่มาครับถ้ายังไม่มาก็ไม่เป็นไรมาแล้วครับผม ถอยไปหน่อยนึงรวบขึ้นปุ๊บโอเคโดนตีทีนึงไม่เป็นไรจัดการฆ่าเขาครับผมนักธนูกู้ชาติประมาณนี้ตอนนี้เรามีนักธนู25คนแล้วถือว่าเยอะมากแต่เราจะพยายามสร้างให้ได้เยอะๆกว่านี้อีกนะครับโอเคครับเราเริ่มจากการรวบก่อนแบบนี้ สวยไหมสวยอยู่เซตเนี้ยมันต้องมีคนตายโอเคครับใช้ได้ตอนนี้เรามีนักธนู30คนแล้วนะครับผม การทำ damage ก็จะโหดมากขึ้น มากันแล้วครับผมถอยหลังกลับนิดนึง รวบก่อนพอรวบติดเสร็จปุ๊บเนี่ยรวบติดละ รวบติดเสร็จปุ๊บสั่งโจมตีแล้วก็อย่าใกล้นักธนูเกินไปถอยออกมา ทิ้งระยะให้นักธนูเราได้ยิงให้มันได้หลงอยู่กับเราตรงนี้ ให้มันเกาะติดตัวเราไปโอเคโอ้โหตายเรียงตัว มาละมาละมาละ รวบให้ติดก่อน ติดเสร็จปุ๊บสั่งโจมตี แบบนี้ เราวิ่งเร็วอยู่แล้วครับไม่ต้องกลัววิ่งเร็วกว่าเขาแน่ๆ ตายกันไปก่อนเยี่ยม ตอนนี้เรามีนักธนูถึง41คนแล้วอาเทยอสก็มาใครก็มาครับตอนนี้ มาช่วยเราสู้นะครับ โอเคหายไปเดี๋ยวเขาจะมีมาอีกเราต้องค่อยๆรวบมากันแล้วครับผม ลงล่างขึ้นบนแล้วรวบฟืบหายโอเคเยี่ยม นักธนูมากันได้แล้วรีบมายิง โอเคครับผมโอเคครับโอเคอะไรครับจะโอเคอยู่ไหมครับยังโอเคอยู่ไหมครับผม ถอยก่อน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  ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนโอเครวบติดไหมเนี่ยโอ้โหไม่ติดเลย ไม่ติดเลยหันกลับมายิงเลย โอเคไหวไหม เหมือนจะไหวเอ้ยโอ้ยไหวอยู่ใช้ได้แต่ว่าเมลิกตายไปหมดเลยมั้งนะ เมลิกตายหมดเลย แต่แม้แต่อาทิยอสและกอดทองก็ตายด้วยอะไรกันเนี่ย ไม่ไหวกันหรอครับโอเคแต่นักธนูเราโอเคอยู่นะ โอเคสู้ได้โอ้ได้แบบนี้ได้แบบนี้ถือว่าได้อยู่ เขาไม่สามารถที่จะรวมกลุ่มกันได้ถือว่าโอเคครับ เยี่ยม แต่เครื่องมันกระตุกมากเลยนะเนี่ย โอเครวบขึ้นรวบขึ้นขึ้นอะไรครับ Sickle Bear มาด้วยครับผม Sickle Bear คือใครคือไอ้ตัวนี้เหรอ โอเคตายกันไป โอเคตายกันไป โอเคตายกันไปเยี่ยมทีนี้ ยิงหน้ามัน โอ้มันไม่หันกันมาดูเราเลยเฮ้ยหันกันมาละส่วนไอ้ Sickle Bear ตัวนี้ มันทำอะไรเราครับเนี่ย พี่มาทำอะไรครับพี่ เอ้า ไอ้เรานึกว่ามันจะโอเคโอเค เราก็นึกว่าจะโหดโอ Sickle Bear ตัวเอ้ยแค่ตัวใหญ่โอ้290ถือว่าจัดจ้านนะครับไม่ธรรมดาสนุกอยู่เดี๋ยววันหลังพี่แอมจะกลับมาเล่นแต่จะใช้เป็น skin อื่นนั่นเองเนาะ สนุกอยู่สนุกอยู่ครับเฮ้ยผมประมาณนี้สำหรับนี้พี่อาร์ม CatZGamer และเกม Stick War Legacy ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ
ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม